สวัสดีค่ะ เราจะพาทำน้ำพริกน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ที่กินกับปลานะคะ ที่เรานึ่งนะคะ แล้วก็ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำนิดหน่อยนะคะ นี่คือเราก็จะนำลงไปคั่วนะคะ ก็จะมีพริกสดมะเขือเทศ แล้วก็มีกระเทียมหอมแดงนะคะ ใส่ลงไป เราก็จะผัดจะคั่วตัวนี้ก่อนนะคะ ให้มีกลิ่นหอมแล้วก็สุกนะคะ แล้วเราก็จะนำไปตำแล้วก็ปรุงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยค่ะ ไปเลย เราจะคั่วไปเรื่อยๆ กลิ่นก็จะฉุนๆขึ้นมาหน่อยละ แล้วก็จะสุกประมาณนี้ ตัวกระทะที่ดำๆนี้เราก็ขัดได้นะคะแค่นี้ แล้วเราตักใส่ถ้วย แล้วเดี๋ยวเราไปรอตำกันเลยค่ะ ไปเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลย นี่ที่เรานี่ไว้เสร็จแล้วเราจะตำพริกกับกระเทียมแล้วก็หอมก่อน เดี๋ยวมะเขือเราจะเอาไว้ตำทีหลัง ใส่ตำทีหลัง ตำพริกก่อน นี่อันนี้มะเขือเดี๋ยวเราจะไปตำทีหลัง มาตำให้ละเอียดไปเลยนะคะหอมมากประมาณนี้ แล้วก็ตามด้วยมะเขือ มะเขือนี่ก็จะช่วยเพิ่มความเปรี้ยวอยู่แล้ว เราอาจจะไม่ต้องใส่มะนาวลงไปเลยด้วยซ้ำแล้วเดี๋ยวเราปรุงนะคะชูรสเช่นเคยประมาณช้อนครึ่ง ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำปลาจูดลงไป แล้วก็ปลาร้าปลาร้านัวๆนิดหน่อยลงไปประมาณนี้ มาชิมดูก่อนได้ว่ารสชาติประมาณไหนชิมกันนะอร่อยมากขอเพิ่มน้ำปลาอีกนิดนึงเติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยนึงเพิ่มความนัวกว่านี้ประมาณนี้แล้วก็นัวเลยหอมมากเลยอ่ะพอดีละเดี๋ยวเราตักเสิร์ฟเลยค่ะไปเลยเราเสิร์ฟกันให้ดูไปเสิร์ฟกันค่ะได้มาค่ะเสิร์ฟเลยพริกเรา สุดยอด นัวขาดแต่ตอนปลาร้า ดูสี นี่แหละน้ำจิ้มแจ่ว สุดยอด ดูสีสันน่าทานมาก ไปค่ะไปกินกันคู่กับ ปลาที่เรานึ่งไว้ไปกินกันเลยค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่น้ำจิ้มแจ่ว กับ ปลาที่เรานึ่งไว้
ได้ยินกิวนี้
มากินกันเลยค่ะ